ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ความรู้สึกตัว หรือพูดถึงเรื่องปัจจุบันนั้นสำคัญยิ่ง ถ้าจิตของเรา มันคุ้นเคย ไปกับ อดีตก็คือสิ่งที่ผ่านล่วงเลยไปแล้วนะ ปัจจุบันจริงๆอะปัจจุบันมันไม่มีอยู่จริง เพราะปัจจุบันเนี่ยมันดับไปแล้วนะ ดับขณะหนึ่งไปแล้ว ถ้าตราบใด ยังมีคำว่า เราขาดความรู้สึกตัวจะมีคำว่ามีเราอยู่เสมอแล้วก็จะหลง เหมือนว่าปัจจุบันนั้นมันยังดำรงอยู่นะ ว่าเราไม่ได้เอะใจ แต่เมื่อใดเธอ มีผัสสะมากระทบนะเห็นรูป หรือว่าได้ยินเสียง หรือได้กลิ่นลิ้มรสกายสัมผัสให้เราสังเกต เราก็จะเห็นว่า <coughs> มันมีอยู่สองตัวหลังว่าเราเห็นหรือ เห็นเรากันแน่นะ ถ้าเกิดว่า <coughs> มีเราเห็น ก็จะไม่รู้สึกตัวนะก็หลงไปกับสิ่งที่ถูกรู้ เอามาเป็นอารมณ์ ก็ไปติดยึดกับตัวผู้รู้ นะเอาอารมณ์ไปยึดกับตัวผู้รู้คือไปยึดกับจิตนั่นแหละ ก็เลยทำให้ ตัวผู้รู้หรือจิตเนี่ย ไม่มีความเป็นอิสระออกจากอารมณ์ได้ ก็เพราะว่า เราหลงไปแล้วนะ อย่างไม่ว่า มีความทุกข์ทันทีเนี่ย ถ้าความทุกข์มันเกิดที่ไหน ความทุกข์มันก็ไม่ใช่เกิดที่ คนอื่นทำให้เราทุกข์นะ แต่ความทุกข์ มันเกิดจากเราไปหลง สิ่งที่กำลังปรากฏนะ โดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ ก็เหมือน เรากำลังหลงอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่เห็นมันก็จะไม่เห็นจริงๆแต่ถ้าเห็นมันก็จะใช้ความสังเกตมันถึงจะเห็น ถ้าตอนที่มันหลงเนี่ยเมื่อหลงทั้งวัน เห็นกายก็เป็นเราเห็น อารมณ์ก็เป็นเราเห็นจิตก็เป็นเรา เห็นกายเห็นเราเป็นยังไงก็ กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ธรรมก็เป็นเราขันธ์ห้าก็เป็นเราอายตนะก็เป็นของเรา ทุกข์ก็เป็นเราเหตุแห่งทุกข์ก็เป็นเรานะ นั่นดังนั้น <coughs> พุทธเจ้าถึงใช้เน้นนักเน้นหนาให้เราเป็นผู้ มีสติ สติ ที่ท่านใช้คำว่าสติปัฏฐานทั้งสี่ ให้มีสติให้รู้สึกกาย ให้รู้สึกเวทนาให้รู้สึกจิตให้รู้สึกเห็นธรรมเนี่ย เมื่อใดเธอ ไม่หลงเกิดไปกับสิ่งที่กำลังปรากฏแล้วเนี่ย เธอก็ย่อมเป็น อิสระกับทุกๆสภาวะที่มากระทบเนี่ยในขณะนี้เดี๋ยวนี้ จึงรู้นะ ก็เรียกจึงรู้ว่าเรานั้นไม่มีจริงในปัจจุบัน ก็เรียกว่าจึงรู้เรา ในปัจจุบันว่ามันไม่มีเราจริงๆขนาดนี้เห็นไหม และเดี๋ยวนี้ด้วยเห็นไหม มีแต่เราไปหลงปรุงแต่ง มีแต่เราหลงกับความจำ ว่าเป็นเรา แล้วก็เราก็เสวยอารมณ์หลงอารมณ์ เท่านั้นเหมือนดัง มันเหมือนดังภาพมายากลนะ คือหลงให้มีคำว่าเราอยู่จริงๆทั้งๆที่มันไม่มีเราอยู่จริงๆ เมื่อใด ที่เคยบอกว่าปัจจุบัน มันทำให้จิตสงบ แต่ว่ากิเลสหรืออุปทานนี่มันยังไม่สงบ การที่จะทำให้กิเลส สงบ ออกจากจิตหรือจิตออกจากกิเลสเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ก่อน ภาษาเราใช้คำว่าศึกษานะ รู้อะไรรู้ตำรับตำรารู้คัมภีร์รู้ตำรามันก็ไม่เท่ากับการมารู้จักตัวเอง เห็นตัวเองเห็นตัวเองไม่เที่ยงเห็นตัวเองเสื่อมสลายเห็นตัวเองบังคับบัญชาไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ควรศึกษาเรียนรู้นะ เอาละผู้ที่ยังมาใหม่ ที่ยังไม่เข้าใจเหมือนพระอาจารย์เหมือนกัน เราก็เริ่มเรียนจากการฟังก่อน ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือการอ่านหนังสือธรรมะ แต่ถ้าเกิดการจำเนี่ย มันก็ยังไม่เห็นของจริง นะ การฟังมันก็ไม่เท่ากับการที่เราเห็นกิเลสของจริงภายในจิตใจของเรา เมื่อใดเธอ เริ่มฟังให้เข้าใจ อ่านให้เข้าถึงเนี่ย มันต้องน้อมนำสิ่งที่เราเรียนรู้มาเข้ามาใส่ตัวเนี่ย ให้มารู้จักเรานะ ว่าเรามีอยู่จริงหรือเปล่านะ ก็จะทำให้ เราเกิดความภาคเพียร ภาคเพียรก็หมายความว่าเพียรที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เรา แต่ก่อนเนี่ย ตอนที่ มีเราหลงเนี่ยหลงก็ไป พอหลงทีไรมันก็เพียรเหมือนกันน่ะมันเพียรว่าเป็นเราเป็นเรา ตอนนี้พอเราเริ่ม รู้ว่าเรานั้นไม่มีอยู่จริงในปัจจุบัน ความภาคเพียรที่ว่า เป็นเราเป็นเรามันก็เพียรว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เราตอกย้ำบ่อยๆให้ดูที่กายเนี่ย เห็นกายตอนก่อนเนี่ยตอนที่หลงก็เห็นกายเห็นลมเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นลมหายใจเข้าเห็นลมหายใจออกก็เป็นเรา ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถต่างๆก็หลงว่าเป็นเรา แม้กระทั่งเห็น ความเคลื่อนไหวของกายก็เป็นเราเนี่ย แม้กระทั่ง เวทนาก็คือความสุขความทุกข์ก็เป็นเราความเฉยเฉยก็เป็นของเราเนี่ยมันหลงเลยนะ แม้กระทั่งจิตเนี่ยจิตมีความฟุ้งซ่าน ซึมเศร้าก็เป็นเราโกรธก็เป็นเราหลงก็เป็นเราเนี่ย แม้กระทั่ง ธรรมก็คือสิ่งที่มีจริง เราก็หลงว่ามันมีจริงทั้งๆจริงแท้แล้วทำ สิ่งที่ไม่มีจริงนั่นคือ จริงทั้งหมดคือธรรมะ ตอนนี้เราเอาสิ่งที่มันไม่มีจริงเราไปให้จริงว่ามันมีจริงมันก็ทำให้เราไปหลง ว่าขันธ์ห้าหรือกายกับใจนั้นเป็นของเรา หลงว่าอายตนะตาก็เป็นเราหูก็เป็นเรา จมูกก็เป็นเรา ลิ้มรสก็เป็นของเราเนี่ย แม้กระทั่ง อริยสัจสี่ก็เป็นเราก็คือทุกข์ก็เป็นเราเหตุของทุกข์ก็เป็นเราทุกข์เนี่ย มันก็เกิดไม่เกิดมรรคมันเกิดมรรคนะมรรคง่ายว่าเป็นเรา มันได้มรรคทางสายกลางนะมันเป็นมรรคที่ไม่ได้เป็นกลางสุดโต่ง คือมีสุขมีทุกข์มีความเป็นคู่คู่อยู่ตลอดเวลา เพราะไม่เห็นตามความเป็นจริงไปหลงยึดกับสิ่งที่ปรากฏคือสมมุติทั้งหลายที่ปรากฏก็ไปเอาตัวผู้รู้คือจิตไปยึดกับสิ่งที่ถูกรู้อารมณ์ทางตาทางหู ทางกายทางใจต่างๆเนี่ย มาครอบงำตัวผู้รู้จึงทำให้ตัวผู้รู้เนี่ยเอาตัวสิ่งที่ถูกรู้มาครอบงำตัวผู้รู้จนทำให้ตัวผู้รู้ จิตนั้นไม่มีอิสระภาพ เพราะว่าหลงจำว่ามีเราหลงปรุงแต่ง ว่าเรา เป็นผู้ปรุงแต่ง ความคิดหลงอารมณ์เสวยอารมณ์อยู่ล่ำไป แต่เมื่อใดเรา เริ่มมีสติ อยู่ปัจจุบัน ก็จะทำให้จิตเกิดความสงบ แต่กิเลสยังไม่สงบ แต่เมื่อใด เธอ ก็คือเอาตัวผู้รู้เนี่ย ไปเห็นสิ่งที่ถูกรู้คืออารมณ์ปัจจุบันมันก็ไม่เที่ยงอารมณ์ปัจจุบันมันก็เสื่อมสลาย อารมณ์ปัจจุบันก็บังคับบัญชาไม่ได้นะ ควรหรือ ว่าผู้รู้ ก็ไปรับกับสิ่งที่ถูกรู้คืออารมณ์ปัจจุบันผู้รู้มันก็ดับไปพร้อมกับปัจจุบันแล้วนะ ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ก็ดับพร้อมกันก็จะเห็นว่าตัวผู้รู้ก็ไม่เที่ยงสิ่งถูกรู้ก็ไม่เที่ยง ก็เลยเข้าใจว่าอ้าวอย่างนี้มันเราถูกหลอกเราโดนมายากลหลอกลวงมาทั้งตลอดชีวิต เป็นอเนกอนันตชาติเป็น พุทธละกัปก็ยังมีคำว่าเราอยู่นะตอนนี้มันเห็นเรานี่หายไปในปัจจุบัน เราอยู่ตรงไหนเนี่ยมันไม่มีเราเลย มันมีแต่ขันธ์ห้าทำงาน มีแต่สังขาร มีแต่ความจำมีแต่ความปรุงแต่งมีแต่อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยเป็นของขันธ์ห้าหมดเลยเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดความฉลาด ก็จะจากที่เคยเห็นผิดว่าทุกสภาวะที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นกายเวทนาจิตธรรมว่าเป็นเราทีนี้มันก็เริ่มเข้าใจเริ่ม ลึกซึ้ง ก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ้าว กายนี่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่มันก็ไม่ใช่ของเรา ขนาดอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนก็ไม่ใช่เรา แม้กระทั่งเห็นความเคลื่อนไหว ไหวๆอยู่นะก็ไม่ใช่ของเราเนี่ยแม้กระทั่งความสุข ก็ไม่ใช่เราความทุกข์ก็ไม่ใช่ของเราความเฉยเฉยก็ไม่ใช่ของเรา แม้กระทั่งจิตเนี่ย จิตโลภก็ไม่ใช่เราจิตหลงก็ไม่ใช่เราจิตฟุ้งซ่านก็ไม่ใช่เรา เขาเรียกว่าจิตเห็นจิตเนี่ย จิตที่ไม่มีปัญญา ก็จะเกิดความโลภ ความหลงปรุงแต่งก็คือจิตปรุงแต่งนั่นแหละ มันปรุงแต่งนั่นแหละมันปรุงแต่งเพราะมันจำผิดมันเลยเอาจำว่าเป็นเราก็ปรุงแต่ง ทำให้เกิดกระแสอารมณ์แล้วก็เสวยอารมณ์ทำให้เกิดอารมณ์ความโลภโกรธหลงฟุ้งซ่านเศร้าหมอง เรียกจิตเศร้าหมองนั่นแหละเรียกจิตที่มีอวิชชานะ แต่เมื่อเราเห็นแล้วก็คือมีวิชา มันเห็นสภาวะของจิตมีความไม่เที่ยงเสื่อมสลายบังคับบัญชาไม่ได้ ก็มันจะไม่หลงเข้าไปจำว่าเป็นจิตนั้นเป็นของเราไม่หลงไปปรุงแต่งว่าจิตนั้นเป็นเราจำผิดว่าเคยจำมาตลอดชีวิตว่า จำว่าจิตเป็นเรา จำว่า สิ่งที่ปรุงแต่งก็เป็นเรา จำว่า สิ่งที่พอใจไม่พอใจก็เป็นเราตอนนี้พอจำผิดมันก็มาจำผิด จากที่จำผิดก็มาเป็นที่สิ่งที่จำถูกต้อง เนี่ยก็เลยรู้แล้วเนี่ย จิตก็เป็นของจิต แต่ไม่ใช่เอาจิตมาเป็นของเราเรานั้นไม่มีจิตก็ไม่มี มันมีได้เพราะว่าเราไป ดำริมันขึ้นมาต่างหาก จึงทำให้เราออกจากขันธ์ทั้งห้า ออกจากกายกายก็ธรรมก็คือ กายก็ไม่ใช่เรา เข้าทะลุทะลวงถึงความเป็นจริงสิ่งที่มีจริงไม่มีสิ่งที่มีจริงก็คือขันธ์ห้าน่ะมันไม่มีจริงมันไม่ใช่ขันธ์ของเรา กายกับใจก็ไม่ใช่ของของเราอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่ของเรา แม้กระทั่ง ทุกข์ก็ไม่ใช่เราทุกข์ขันธ์ห้ามันทุกข์อายตนะมันทุกข์นะ เหตุดังทุกข์ก็เพราะว่าเรา หลงยึดติดกับทุกสภาวะที่กำลังปรากฏ นะ เราต่อไปจากที่มันเป็นตัวหลงมันก็เป็นตัวรู้เข้ามาแทนมันก็จะไม่หลงในขันธ์ห้าว่าเป็นเรา ไม่หลงอายตนะว่าเป็นเราไม่หลงว่าทุกข์กับสุขว่าเป็นเรา ก็จะทำให้เราอยู่เหนือคำว่ากายเวทนาจิตธรรมนะว่าโดยย่อนะ เมื่อนั้นก็ทำให้เรา เริ่มรู้สึกตัว อยู่ปัจจุบัน รู้สึกค้างในปัจจุบันเห็นปัจจุบันดับ เมื่อปัจจุบันดับแล้วเราก็เห็น อยู่ในความตั้งมั่นอยู่ตามความเป็นจริงว่าเราเนี่ยออกจากสิ่งสมมุติไม่ยึดหลงกับสิ่งที่กำลังปรากฏนะแต่สภาวะมันก็ยังดำรงอยู่เพราะขันธ์ห้ายังไม่ดับจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้ เพราะยังมีอยู่เพราะขันธ์ห้ายังไม่หมดวิบากกรรมเลยยังไม่หมดเราก็เลยยังไม่ตาย แต่ก็อยู่ในสิ่งที่ปรากฏ อยู่โดยที่อยู่ในความว่างที่ไม่มีเราไปยึดในขันธ์ห้าว่าเป็นเรา มันก็เลยว่างจากขันธ์ห้าว่างจากกายว่างจากใจว่างจากสิ่งที่กำลังปรากฏที่ยังดำรงอยู่ นะ เราก็จะเห็น ว่าทุกอย่าง มันเป็นของไม่แน่นอนจริงๆกายก็เป็นของไม่แน่นอน กายเวทนาจิตธรรมก็เป็นของที่เสื่อมสลายกายเวทนาจิตธรรมก็เป็นสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ควรหรือว่าเราเป็นนั่น ควรหรือว่าเราเป็นสิ่งนั้นจริงๆเราเป็นส่วนนั้นหรือนั่นเป็นเราจริงหรือ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเราก็มันไม่ควรยึดไม่ควรมั่นไม่ควรถือ ก็จึงทำให้เรามีความปล่อยวาง เป็นความที่ไม่ให้มีที่อาศัยซึ่งตัณหานั้นมีอยู่ ต่อไปมันก็ไม่มีตัณหา ไม่มีตัณหามันก็เท่ากับว่า มันไม่มีเรานะ ไอตอนที่ เรารู้ เราเห็น เราได้ยิน นะมีแต่เรากายก็เป็นเรา เวทนาก็เป็นเรา จิตก็เป็นเรา ธรรมก็เป็นเรานั่นแหละเรียกเรา เรารู้ ตอนนี้กลับมารู้เราเนี่ย ว่าเรามีจริงหรือเปล่า สุดท้ายกายก็ไม่ใช่ของเรา เวทนาก็ไม่ใช่ของเรา จิตก็ไม่ใช่ของเรา ธรรมก็ไม่ใช่ของเรา จึงไม่มีเราในปัจจุบัน เมื่อปัจจุบันไม่มีเราแล้ว ก็เท่ากับว่า ไม่มีโลกนี้และไม่มีโลกหน้า คำว่าโลกแปลว่าเกิดดับ ก็คือ ในสิ่งที่ปัจจุบันเนี่ยที่มันเกิดดับ เกิดก็ไม่ใช่ของเรา ดับก็ไม่ใช่ของเรา เกิดก็เป็นของเกิด ดับก็เป็นของดับ เป็นของขันธ์ห้า เราไม่มีเกิดในชาตินี้แล้ว เราไม่มีดับในชาตินี้แล้ว ก็เท่ากับว่าไม่มีโลกนี้ ไม่มีเกิดดับในโลกนี้ และไม่มีเกิดดับในโลกหน้า ก็คืออะไร ก็คือเส้นทางของ การหลุดพ้นนะคนก็ใช้คำว่าพระนิพพานนั่นเอง เอาละบุญใดที่ ได้แสดงธรรมไว้วันนี้ ก็ขอพวกเรา จงตั้งใจ ฟังบ่อยๆ โดยไม่มีตัวตนเข้าไปฟัง โดยไม่อาศัยความคิดเข้าไปฟัง โดยไม่อาศัยความจำเข้าไปฟัง ขอให้ฟังแบบไม่มีตัวตนเข้าไปฟัง คือฟังและพิจารณาตาม จริงไหมเนี่ย ก็จะทำให้เราเข้าใจเข้าถึงอย่างถ่องแท้ เจริญในธรรม